เขารักกันเป็นเรื่องจริงนะคะ ซีนกดหัวกันคือฉันจะตายชอบรุนแรงแบบนี้เลยค่ะพี่ชอบเอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nuania เย้ กลับมาแล้วกับเนียจะไม่เขิน อี พี เก้าค่ะทุกคนซึ่ง อี พี เก้ารอบนี้นะคะในเรื่องว่าทั้งหมดสี่คู่เลยค่ะในเรื่องว่าจาก top comment ของเนียจะไม่เขิน อี พี แปด เจ็ด หก ห้านะคะทุกคนก็เลยได้มาทั้งหมดสี่คู่ค่ะทุกคน top comment ของแต่ละคลิปนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะคะทุกคนว่ามีคู่อะไรบ้างนะคะคู่แรกเลยคู่ top comment ของ อี พี แปดนะคะคือคู่ Bnior ค่ะทุกคนเป็นคู่ปามาของวง ก็อต เซเว่น นะคะซึ่งเห็น top comment เขียนว่าอยากได้คู่ปามาของ ก็อต เซเว่น ซึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคู่ปามาของ ก็อต เซเว่น คือคู่ไหนเนี่ยก็เลย search Google นะคะทุกคนถ้าเกิดเนี่ยผิดคู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคู่ที่สองนะคะคือคู่ MarkBam อีกแล้วค่ะทุกคนคู่ MarkBam นะคะเป็น top comment ของ อี พี เจ็ดเนี่ยก็เลยเอามาเป็นคู่ที่สองนะคะส่วนคู่ที่สามนะคะหลุดพ้นคู่ไหนไปไม่ได้เลยคู่ที่คอมเมนต์เยอะที่สุดตั้งแต่ทำเนียจะไม่เขินมานะคือคู่ของ KookV เป็น top comment ของ อี พี หกนะคะเนียดีใจมากได้กลับมาทำ KookV อีกแล้วเนียรักคู่นี้ที่สุดคู่แรกที่ทำให้เนียได้แรงบันดาลใจในการทำเนียจะไม่เขินคู่สุดท้ายค่ะคู่ top comment ของ อี พี ที่ห้าคือคู่ SooJun ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เลยได้มาหมดสี่คู่ค่ะทุกคนวันนี้ขออนุญาตพกโพยหนึ่งนะคะจะได้พูดชื่อถูกเนาะเพราะว่าหลายคู่เกินไปหน่อยขออนุญาตพกโพยนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้จะดูทั้งหมดสิบสองคลิปคู่ละสามคลิป อี พี นี้นะคะเนี่ยไม่ได้ขอคลิปจากทุกคนมานะคะ อี พี นี้เนี่ยขโมยคลิปมาจากแฮชแท็กใน TikTok นะคะก็เดี๋ยวจะใส่เครดิตไว้ให้นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้เนี่ยขโมยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะทุกคนเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเนี่ยไม่มียาดมนะคะเพราะปกติแล้วเวลาทำเนี่ยจะไม่เขินเนี่ยต้องมียาดมด้วยแต่ว่า อี พี นี้ไม่มียาดมมาทุกคนเนี่ยก็เลยเอายาอมสมุนไพรมาดมก่อน น่าจะช่วยได้เนาะไปเริ่มกันค่ะทุกคนสำหรับคลิปแรกคลิปแรกเป็นคู่ของ Bnior นะคะทุกคนคลิปแรกเขียนว่ามีคนจีบกันในคอนแม่คือเราโดนแกล้งเราต้องยิ้มขนาดนี้เลยไหมอ่ะพี่บี เล่นกันน่ารักจังมีคนจีบกันในคอนเสิร์ตค่ะแม่น่ารักมากจะบอกว่าคู่ Bnior เนี่ยเป็นคู่ของขออนุญาตดูชื่อนะคะ เจ บี กับจินยองซึ่งรู้สึกว่าจินยองอ่ะหน้าเหมือนเสือแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยชอบจินยองมากยังไม่ได้เป็นแฟนคลับ ก็อต เซเว่น นะคะแต่ว่าเนี่ยตามแจ็คสันอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยรู้จักสมาชิกอื่นแต่ว่าพอรู้จักแบมแบมที่เป็นคนไทยวันนี้ได้เห็นจินยองครั้งแรกคือรู้สึกว่าแบบหน้าตาแบบ อืมมากเลยคลิปที่สองนะคะเขียนว่ารวมคลิปอิมแจบอมคนกลัวเมีย
คนน่ารักคอยวนเวียนมาทายทักมักจะเป็นแค่เพื่อนทั่วไป ก็อาจจะมีบางทีกลับบ้านช้าเป็นเพราะงานเสมอมีแต่เธอคนเดียวหมดเลยทั้งหัวใจแม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาใจหึงไปเลยเมียจ๋า ต่อให้น่ารักก็ไม่มี เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ ไม่มีคนไหนที่
อืมคลิปนี้เบาๆแต่ก็เป็น moment ที่แบบน่ารักดี อันนี้คือถูกคู่ปะเนี่ยเดี๋ยวเริ่มงงนะคลิปที่สามนะคะ ต่อไปแฮชแท็กเขียนว่า Bnior บีจิน ก็อตเซเว่นอากาเซ่ไปค่ะทุกคน เริ่ม ไว้ไว้ไว้เฮ้ยทำไมต้องกินขนมใกล้ขนาดนั้นด้วยอ่ะ บ้าปะเนี่ย เรา move ไปคู่ที่สองกันดีกว่า คู่ที่สองนะคะคือคู่ MarkBam นะคะ คลิปแรกเขียนว่า พี่จ๋ายิ้มเพราะเป็นใยหนูหรือเปล่า อย่ากดหัวกัน ซีนกดหัวกันคือฉันจะตาย โอ๊ยมีการกดหัวกันด้วยอะจิ้นมากเลยอะกับการกดหัวกัน แต่จริงๆแล้วเขาแกล้งกันทุกคนอย่าไปจิ้นขนาดนั้นอย่าไปคิดลึกขนาดนั้นคลิปแรกสำหรับคู่นี้เราก็กรี๊ดแล้วคลิปที่สองเขาจะไม่กรี๊ดค่ะทุกคนคลิปที่สองเขียนว่าแบมแบมผู้ท้าทายอำนาจมืด มีคนเต้นแบบไม่เบาเลยนะ เซ็กซี่กว่าผู้หญิงอีกบ้าโบ เรา move on ไปคลิปที่สามกันเลยค่ะทุกคนไม่งั้นคลิปนี้จะนานไปนะ คลิปนี้เขียนว่าเมื่อคืนทำไมไม่มาตามนัด อันนี้คือมาร์คบอกแบมแบมตอบว่าก็ผมหลับแล้ว เหมือนซีนแบบพระเอกกับพระรองในซีรีส์เกาหลีแบบไฟกันนะทุกคนเท่จับใจเรามากเลย ชอบชอบจริงๆ ดูอะไรแบบนี้มันกระชื่นกระฉ่ำหัวใจ แค่พูดศัพท์ภาษาไทยก็ไม่รู้ตอนนี้เรา move ไปคู่ที่สามกันคู่รักในดวงใจของเรานะคือคู่ KookV นะคะ เป็นคู่ที่ number one ในใจตลอดไปและตลอดกาลแล้วก็ชอบมากๆเลย KookV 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 คลิปแรก KookV เขียนว่าจังหวะมันได้ไปครับผม คู่นี้เขาเกิดมาคู่กันจริงๆทำอะไรก็เหมือนกันทำอะไรก็น่ารักไปหมดจริงๆคลิปนี้คือดีมากคนตัดต่อเยี่ยมมากคือเอาจังหวะมาได้เข้ากันพอดีแล้วแบบสองคนนี้เขาเล่นกันน่ารักเนาะคลิปที่สองนะคะถ้าจะใกล้กันขนาดนั้นอันนะคะ ก็เขาเป็นแฟนกันนะเขาก็ต้องใกล้กันปะเป็นเรื่องปกติอันนี้ยังถือว่าน้อยไปปกติเขาก็แบบแทบจะเอาแบบหัวเกยกันแล้วสำหรับคู่นี้เขารักกันเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนคลิปสุดท้ายนะคะทุกคนสำหรับคู่นี้ บี ที เอส KookV แล้วก็ภาษาญี่ปุ่น น่ารักจัง ทำไมน่ารักแบบนี้ ไม่ไหวอ่ะ โอ้ยมันน่ารักแบบนี้ คู่นี้โคตรน่ารักเลยโอ้โหไม่ไหวคู่นี้ไม่ไหวน่ารักจริงทุกคนน้ำวันในใจเราเราเดินทางไปถึงคู่สุดท้ายค่ะทุกคนนั่นคือคู่น้องใหม่ของเนี่ยเหมือนกันนะคะ SooJun เป็นคู่ของซูบินกับยอนจุนนะคะมาดูกันว่าเนี่ยจะหัวใจสลายไหมนะคะสำหรับคู่นี้นะคะที่จะบอกว่าเนี่ยชอบซูบินเพราะว่าตอนนี้คือเนี่ยไม่รู้ว่าจะเมนใครใน ที เอ็กซ์ ที เพราะยังไม่ไม่ได้ติดตามผลงานของ ที เอ็กซ์ ที แต่ว่าเนี่ยเห็นคลิปนี้ใน TikTok นะคะซึ่งน่ารักมากนี่ก็เลยเริ่มแบบรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ก็น่ารักนะเข้าตากรรมการอะไรอย่างนี้ reaction จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคลิปแรกเขียนว่ายอนจุนผู้คลั่งรักน้องซูบิน
사랑을 좀 주세요. 많이 보자요. 매일매일 자라는 사랑을 그녀에게 주는데도 받질 않으니. 사랑을 좀
เดี๋ยวนี้เด็กมันรักกันแรงเนาะทุกคน <laughs> ชอบรุนแรงแบบนี้เลยค่ะที่ชอบเอาเลยค่ะไปค่ะทุกคนสำหรับคลิปที่สองนะคะให้เกียรติคนที่เรารัก
เธอบอกให้เข้าใจว่าการยังเขาเรียกว่าครูเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักไม่ทำให้คุณไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เมียยิ้มได้ในทุก
เขินแทนนะ เช็ดปากกันด้วยนะน่ารักจังซูบินน่ารักซูบินมุ้งมิ้งมากหน้าซูบินแบบ จะได้เมนในทีทีแล้วนะทุกคนทั้งที่แบบยังเห็นสมาชิกไม่ครบเลยนะเนี่ยตอนนี้ต้องดู เอ็ม วี ของน้องๆก่อนว่าแบบเป็นยังไงจะได้รู้แบบเฮ้ยเราชอบใครกันแน่แต่ตอนนี้แค่เห็นซูบินคนเดียวใน TikTok ของ ที เอ็กซ์ ที ก็คือแบบเด็กคนนี้มันน่ารักมาคลิปสุดท้ายกันนะคะเขียนว่าแฮชแท็กตามนี้นะคะทุกคนไปค่ะ น่ารักมากดูหน้าซูบินนี่ทำไมคู่นี้เขาแบบเขาจุ๊บกันไม่ธรรมดาทุกคนเขาจุ๊บกันบ่อยมากเลยอะ น่ารักมากขออนุญาตดูอีกรอบนะแป๊บนึงนะ น่ารักจังขอดูอีกรอบได้ไหมขออีกรอบขออีกรอบ เออชอบคู่นี้จังคู่นี้น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนประกาศค่ะทุกคน อี พี ต่อไปนะคะที่จะทำเนียจะไม่เขิน อี พี สิบ คู่ของ SooJun นะคะรอติดตามกันได้เลยนะคะจะทำทั้งหมดยี่สิบคลิปไปเลยทุกคน จะบอกว่าทุกคนคะอยากเห็นคู่ KookV ด้วยไหมนี่จะทำคู่ KookV ทั้งหมดยี่สิบคลิปเหมือนกันนะคะถ้าคลิปนี้นะคะคนกดไลค์ครบ ห้าพัน คนนะคะเนี่ยจะทำคลิปเนียจะไม่เขิน อี พี ของเรือ KookV ต่อค่ะทุกคนทั้งหมดยี่สิบคลิปอยากดู KookV เปล่าใครอยากดู KookV นะคะฝากกดไลค์เยอะๆๆเลยเดี๋ยวครบ ห้าพัน ปุ๊บไปทำแน่นอนสำหรับ อี พี ถัดไปนะคะทุกคนรับรองว่าทำคู่ของ SooJun แน่นอนเพราะอยากทำเพราะน่ารักมากๆนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็หากผิดพลาดประการใดเรื่องพูดชื่อหรือว่าเรื่องการเลือกรูปหรือว่าเลือกวิดีโอมาเนี่ยต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางเรื่องยังไม่เคยทำก็เลยยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะคะทุกคนแต่อยากจะบอกว่าชอบมากโดยเฉพาะซูบินน่ารักมาก KookV ก็ชื่นใจเหมือนเดิมค่ะทุกคนสำหรับคู่ของ ก็อตเซเว่นก็น่ารักเหมือนเดิมเลยคลิปนี้นะคะทำให้รู้จักสมาชิกใหม่ใน ก็อตเซเว่น นะคือคุณจินยองค่ะทุกคนที่หน้าเหมือน เสือค่ะทุกคนสำหรับเนียน่ารักมากก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้จะได้มีคนดูเยอะๆแล้วก็เนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะคะทุกคนสำหรับ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะไปละบ๊ายบาย happy จัง